ท่านเป็นถึงผู้แข็งแกร่งระดับมหาจักรพรรดิ แต่กลับสร้างสำนักขึ้นในดินแดนที่เต็มไปด้วยสัตว์อสูร แม้ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกของสำนักจะหรูหราหาที่เปรียบมิได้ แต่ทั่วทั้งสำนักกลับว่างเปล่าไร้ผู้คน แต่เมื่อท่านเห็นเช่นนี้กลับไม่ได้ทุกข์ใจ เพียงเพราะหลังจากที่ท่านได้ข้ามมายังโลกใบนี้ ระบบได้ตรวจพบว่าร่างกายของท่านอ่อนแอเกินไป จึงบังคับให้ท่านหลับไหลไปเป็นเวลา 100,000 ปี แต่เมื่อท่านตื่นขึ้นมา ท่านก็ได้กลายเป็นผู้แข็งแกร่งระดับมหาจักรพรรดิที่ไร้เทียมทานในโลกหล้า แต่ระบบไม่ได้ปล่อยให้ท่านสุขสบายไปวันๆ แต่ให้เลือกสถานที่แห่งหนึ่งเพื่อสร้างสำนัก ทว่าเมื่อ 30,000 ปีก่อน มีมังกรโบราณระดับกึ่งจักรพรรดิได้มาถึงที่นี่ทำให้เทือกเขาโบราณที่ท่านหลับไหลอยู่ กลายเป็นหนึ่งในห้าเขตต้องห้ามของทวีป ดังนั้นสถานที่เช่นนี้จึงไม่สามารถรับศิษย์จำนวนมากได้ เกรงว่าสำนักยังไม่ทันได้รุ่งเรือง ก็คงต้องปิดตัวลง แต่ทว่าระบบกลับแจ้งเตือนท่านว่า พบศิษย์ที่มีศักยภาพระดับ 9 ดาวอยู่ใกล้ๆโปรดรีบไปรับตัว รางวัลสำเร็จภารกิจคือองครักษ์ระดับเทียนจุน2นาย และทหารเต่า500นาย รางวัลอื่นๆจะทำการสุ่มจับ เมื่อได้ยินเช่นนี้ท่านก็ตาลุกวาว ระบบได้แบ่งศิษย์อัจฉริยะออกเป็น1 ถึง 10 ดาว ยิ่งจำนวนดาวสูงพรสวรรค์ก็ยิ่งดี แน่นอนว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่แน่นอนเสมอไป คนธรรมดาพลิกกลับมาได้ อัจฉริยะเสียชีวิตกลางคันล้วนเป็นเรื่องปกติ นี่เป็นโอกาสดีที่ได้พบกับศิษย์ที่มีพรสวรรค์สูง ท่านหายตัวไปจากที่เดิมในทันที มุ่งหน้าไปยังพิกัดที่ระบบให้มาอย่างรวดเร็ว และบริเวณรอบนอกของเทือกเขากู่หลิง ชายชราผมยาวคนหนึ่งกำลังมองไปรอบๆอย่างระแวดระวัง หญิงสาววัยแรกรุ่นยืนอยู่ข้างๆด้วยความหวาดกลัว ในตอนนั้นเองก็มีเสียงหัวเราะดังขึ้น ชายชราในชุดคลุมสีดำเดินเหยียบอากาศมาจากไกลๆ ในที่สุดก็หาเจ้าเจอ หยุนซานวันนี้เจ้าต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัย ชายชราที่ถูกเรียกว่าหยุนซานมีสีหน้าเคร่งขรึม ไม่คิดว่าจะมาเจอที่นี่ จี้ชิงและหยุนซานมีความแค้นต่อกันเมื่อพันปีก่อน เมื่อเวลาผ่านไปนับพันปี ความแค้นก็ยิ่งลึกซึ้งจนไม่อาจลบล้างได้ จี้ชิงหัวเราะเยาะ แล้วหันไปมองรอบๆ ออกมาได้แล้วพวกท่านทั้งหลายทันใดนั้นก็มีร่างสามร่าง พุ่งออกมาจากป่าขึ้นสู่ท้องฟ้า สุดท้ายก็ลอยอยู่กลางอากาศ ทั้งสามคนสวมชุดคลุมสีดำยืนอยู่ข้างๆจี้ชิง กลิ่นอายของคนสองคนนั้นใกล้เคียงกับจี้ชิง ส่วนคนที่อยู่ตรงกลางสุด กลิ่นอายที่แผ่ออกมานั้นกลับเป็นระดับเทพแปลง ระดับพลังบำเพ็ญของโลกใบนี้สามารถแบ่งออกได้เป็นระดับลมปราณ สร้างฐานกายทิพย์จิตวิญญาณข้ามเคราะห์ เทพแปลงราชันดาราเทียนจุน ราชันเทพมหาปราชญ์ กึ่งจักรพรรดิมหาจักรพรรดิและวิถีเซียนที่เลื่อนลอย เมื่อเห็นสีหน้าที่เปลี่ยนไปของหยุนซาน จี้ชิงก็อดหัวเราะออกมาดังๆไม่ได้ ข้าได้เข้าร่วมสำนักเสวียนอิงแล้ว วันนี้เจ้าต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัย หลังจากที่หยุนซานได้ยินเช่นนั้น จิตใจก็ดิ่งลงสู่เหว ไม่ต้องพูดถึงหลานสาวแล้ว แม้แต่ตัวเองก็คงจะเอาตัวไม่รอด หยุนซานกัดฟันแน่น พร้อมกับส่งกระแสจิตถึงหลานสาวหลิงเอ๋อ เดี๋ยวพอพวกเราสู้กัน เจ้าก็วิ่งเข้าไปในเทือกเขากูหลิงเลยนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้ามหันกลับมาเด็ดขาด หยุนหลิงเอ๋อที่ได้รับกระแสจิตจากหยุนซานร่างกายก็สั่นเทา ในดวงตามีน้ำตาคลอ หยุนซานไม่รอช้าพุ่งทะยานขึ้นไป ประกายดาบพาดผ่านท้องฟ้าในทันที และหยุนหลิงเอ๋อก็วิ่งเข้าไปในส่วนลึกของเทือกเขาในเวลาเดียวกัน ในขณะเดียวกันหยุนซานที่อยู่ข้างหลังก็ใช้พลังทั้งหมดทำให้ตนเองไปถึงจุดสูงสุดของระดับข้ามเคราะห์ ชายชราระดับเทพแปลงเมื่อเห็นเช่นนั้นก็ก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวโบกมือขวาเบาๆ ฝ่ามือลมปราณขนาดใหญ่ก่อตัวขึ้นกลางอากาศในทันที คว้าจับหยุนซานไว้ แล้วบีบอย่างแรง อวัยวะภายในของหยุนซานถูกบีบจนแหลกละเอียด ลมหายใจเริ่มแผ่วลงเรื่อยๆ บนใบหน้าของชายชราเต็มไปด้วยความดูถูก โยนหยุนซานลงบนพื้นอย่างไม่ไยดี ในขณะนี้ จี้ชิงได้ไล่ต้อนหยุนหลิงเอ๋อไปจนมุมที่หน้าผาหิน คิดว่าหนีเข้ามาในเขตต้องห้ามแล้วจะรอดชีวิตอย่างนั้นหรือ วันนี้ปู่หลานของพวกเจ้าต้องตาย หยุนหลิงเอ๋อมองดูคนหลายคนที่ล้อมรอบอยู่ รู้ว่าตนเองไม่มีหวังรอดชีวิตอีกต่อไปแล้ว แต่ในตอนนั้นท่านที่สวมชุดคลุมสีดำก็เดินออกมาจากป่า แล้วหายตัวไปในทันที ปรากฏตัวอีกครั้ง ก็มาอยู่ห่างจากหยุนหลิงเอ๋อไม่ถึง5 ก้าวพูดด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มว่าแม่หนูเจ้ามีพรสวรรค์ดี อยากจะเข้าร่วมกับข้าไหม อูจีกงกลายเป็นศิษย์ของข้าคำพูดนี้ทำให้ทุกคนที่อยู่ในที่นั้นต่างงงงัน ใครกันจะมารับศิษย์ในสถานการณ์แบบนี้ ชายชราระดับเทพแปลงเมื่อได้สติก็แค่นเสียงเย็นชา เจ้าเด็กโอหังมาจากไหนกัน พูดจบชายชราก้องฝ่ามือขวาเป็นกรงเล็บแล้วคว้าไปข้างหน้า และด้วยท่าทางของเขา ในพริบตา ก็กลายเป็นกรงเล็บลมปราณขนาดยักษ์ย้ายยาวกว่า10 เมตร พุ่งเข้าใส่ท่าน เมื่อหยุนหลิงเอ๋อเห็นฉากนี้สีหน้าก็เปลี่ยนไป กำลังจะหลบ แต่ก็ได้ยินเสียงท่านแค่นเสียงเย็นชา น้ำเสียงเรียบเฉยดังขึ้นข้างหูของคนหลายคน กรงเล็บลมปราณยักษ์ก็สลายไปในทันที จากนั้นแรงกดดันอันทรงพลังก็พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ชายชราที่ยังไม่ทันได้ตอบสนองก็ล้มลงกับพื้น นอนแน่นิ่งอยู่บนพื้น เมื่อเห็นฉากนี้ จี้ชิงและพรรคพวกอีกสามคนไม่ลังเลแม้แต่น้อย หันหลังกลับแล้วใช้ยันเทพท่อง บินหนีไปคนละทิศคนละทาง ส่วนท่านเพียงแค่เหลือบมองคนเหล่านั้นแล้วก็ละสายตากลับ หันไปมองหญิงสาวที่ยืนนิ่งอยู่ที่เดิมเป็นอย่างไรบ้าง แม่หนูจะยอมเป็นศิษย์ข้าหรือไม่ หยุนหลิงเอ๋อถึงได้สติจากความตกใจ สมองก็เริ่มทำงานอย่างรวดเร็ว เพียงแค่แรงกดดันก็สามารถกดข่มระดับเทพแปลงได้ ทำให้ผู้แข็งแกร่งไม่สามารถขยับตัวได้ คนตรงหน้าที่ดูหนุ่มแน่นคนนี้ น่าจะเป็นผู้แข็งแกร่งระดับเทียนจุน หยุนหลิงเอ๋อไม่ลังเลคุกเข่าลงท่านอาจารย์ โปรดรับการคารวะจากศิษย์ด้วย และเมื่อนางพูดจบ ในหัวของท่านก็มีเสียงดังขึ้น ยินดีด้วย host ที่ได้รับศิษย์ที่มีพรสวรรค์ระดับ 9 ดาว ศิษย์ รางวัลภารกิจคือการ์ดอัญเชิญองครักษ์ระดับเทียนจุน2ใบ ทหารเต่า500นายและโอกาสสุ่มรางวัล1ครั้ง รางวัลนี้มาได้ถูกเวลาจริงๆ หลังจากที่นางคารวะครบ3ครั้ง ท่านก็กระแอม2ครั้งแล้วกล่าวว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เจ้าคือศิษย์ของสำนักอูจีกง หวังว่าในอนาคตเจ้าจะสร้างชื่อเสียงให้กับสำนักอูจีกง พูดจบอาวุธ5ชิ้นก็ปรากฏขึ้นจากอากาศ อาจารย์ออกมาอย่างเร่งรีบ อาวุธเหล่านี้เจ้าดูสิว่ามีชิ้นไหนที่ชอบบ้าง หลังจากที่หยุนหลิงเอ๋อเห็นอาวุธเหล่านี้ ก็เบิกตากว้างทันที สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายที่เหมือนกับอาวุธของปู่ของนาง แต่เมื่อคิดถึงอาจารย์ผู้แข็งแกร่งระดับเทียนจุน หยุนหลิงเอ๋อก็เข้าใจได้ หลังจากกวาดตามองแล้วก็เลือกกระบี่ยาวเล่มนั้น ท่านเห็นแล้วก็ไม่ได้แปลกใจ จากนั้นกำลังจะพาหยุนหลิงเอ๋อไป นางก็พูดเสียงเบาว่าข้าอยากจะไปจัดการธุระบางอย่างก่อน ท่านมองไปที่ศพของหยุนซานบนพื้นแล้วพยักหน้า จากนั้นหยุนหลิงเอ๋อก็อุ้มศพแล้วร้องไห้นำไปฝังไว้บนภูเขาแห่งหนึ่ง ท่านเพียงแค่ยืนมองเงียบๆอยู่ข้างๆ ที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ลงมือจับจี้ชิง ก็เพื่อต้องการให้เด็กสาวคนนี้ในอนาคต ได้แก้แค้นด้วยตัวเอง เปลี่ยนความเศร้าโศกให้เป็นพลัง2 เคอต่อมา30 นาที ท่านตบไหล่ของนางเบาๆ แล้วพานางทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ไม่นานท่านก็เข้าสู่ส่วนลึกของเทือกเขากู่หลิง มาถึงพื้นที่ที่ค่อนข้างราบเรียบ พูดกับหยุนหลิงเอ๋อว่านี่คือสำนักของเรา หยุนหลิงเอ๋อเบิกตากว้างทันที มองไปรอบๆไม่ต้องพูดถึงสำนักเลย แม้แต่บ้านสักหลังก็ไม่มี เหมือนจะสังเกตเห็นความสงสัยของอีกฝ่าย ท่านยิ้มเล็กน้อย เรียกหาระบบในใจ เลือกที่นี่เป็นที่ตั้งของสำนัก เลือกที่ตั้งสำนักสำเร็จ รางวัลคือการสร้างสำนักหนึ่งใบ ศาสตราวุธระดับปฐพีเสาหยกขาวค้ำสวรรค์ได้ถูกส่งมอบแล้ว จากนั้นพื้นดินตรงหน้าก็สั่นไหวทันที อาคารต่างๆศาลาถ้ำพำนักและตำหนักใหญ่ผุดขึ้นจากพื้นดิน ในชั่วลมหายใจ สำนักที่โออาก็สร้างเสร็จสมบูรณ์ หยุนหลิงเอ๋อถึงได้สติ สำนักของเราอยู่ที่นี่เหรอคะ แล้วมังกรนั่นล่ะจะทำยังไง เมื่อได้ยินเช่นนั้นท่านก็มองไปยังทิศทางหนึ่งแล้วพูดอย่างสบายๆไม่ต้องไปสนใจมัน มาที่นี่ตอนที่ข้ากำลังหลับอยู่ เจ้าตัวเล็กที่น่าสนใจคำพูดนี้ทำให้หยุนหลิงเอ๋อสูดหายใจเข้าลึก นั่นคือหนึ่งในห้าเขตต้องห้ามของทวีปเทียนเสวียนนะ ผู้ปกครองเทือกเขากู่หลิง ตัวตนที่น่าสะพรึงกลัวระดับกึ่งจักรพรรดิในปากของอาจารย์ของนาง กลับถูกเรียกว่าเจ้าตัวเล็ก ทุกคนรู้ดีว่า มังกรโบราณปกครองเทือกเขากู่หลิงมาเป็นเวลา30,000 ปีและอาจารย์ตรงหน้าเป็นใครกันแน่ ใครกันที่เป็นเทียนจุนแล้วจะมีชีวิตอยู่ได้ถึง30,000 ปี เมื่อท่านเห็นนางยืนนิ่งก็ไม่ได้ใส่ใจพาหยุนหลิงเอ๋อมายังตำหนักเจ้าสำนัก หลังจากนั้นหยุนหลิงเอ๋อก็ถามด้วยความสงสัยท่านอาจารย์ทำไมระหว่างทางที่เราเดินมา ถึงไม่เห็นผู้อาวุโสและศิษย์พี่คนอื่นๆเลยล่ะคะ ที่นี่ถึงแม้จะมีลมปราณหนาแน่น แต่กลับเงียบสงบเกินไป ท่านเตรียมคำตอบสำหรับเรื่องนี้ไว้แล้ว เริ่มพูดโกหกหน้าตาเฉยสำนักอู่จีกงของเราเก็บตัวมานานหลายปี เพิ่งจะเตรียมกลับเข้าสู่ยุทธภพเมื่อเร็วๆนี้ ผู้อาวุโสและศิษย์บางคนก็เลือกที่จะปิดด่านบำเพ็ญเพียร บางคนก็ออกท่องเที่ยวไปทั่วล่า เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการกลับเข้าสู่ยุทธภพของสำนักเรา พูดจบก็ติดต่อกับระบบอย่างลับๆ ใช้การอัญเชิญองครักษ์เทียนจุนสองใบ ทันใดนั้นในตำหนักก็ปรากฏร่างสองร่างขึ้นมาจางเลี่ยงหลี่หมิงคันว่าท่านเจ้าสำนัก ทั้งสองคนสวมชุดคลุมสีดำโค้งคำนับด้วยความเคารพ ท่านโบกมือในอากาศใช้พลังพยุงทั้งสองคนขึ้น พยักหน้าอย่างพึงพอใจ ในแดนตงหลิงนี้ ระดับเทียนจุนถือเป็นผู้แข็งแกร่งอันดับหนึ่ง แม้แต่เจ้าแดนก็มีระดับพลังเท่ากับทั้งสองคน ทันใดนั้นท่านก็ตบหน้าผากตัวเอง ลืมไปว่ายังมีโอกาสสุ่มรางวัลอีกหนึ่งครั้ง เรียกใช้ระบบสุ่ม host ใช้โอกาสสุ่มรางวัลสำเร็จ ยินดีด้วย host ได้รับคัมภีร์เซียนคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์แห่งความว่างเปล่า ท่านตาลุกวาวทันที แล้วรีบเปิดหน้าต่างเพื่อดูคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์แห่งความว่างเปล่า ใช้วิธีแห่งความว่างเปล่าอันไร้ที่สิ้นสุดบำเพ็ญกายาศักดิ์สิทธิ์แห่งความว่างเปล่า ควบคุมพลังแห่งมิติ เมื่อสำเร็จขั้นสูงสุดจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับความว่างเปล่า หลังจากอ่านคำแนะนำแล้วท่านก็พยักหน้าอย่างต่อเนื่องกำลังไม่มีอะไรจะให้ศิษย์ที่เพิ่งรับมาพอดี วิชานี้มาได้ถูกเวลาจริงๆ ส่วนหยุนหลิงเอ๋อก็อ้าปากค้าง เกี่ยวกับคำพูดเรื่องมังกรโบราณของอาจารย์ นางพอจะเดาได้บ้าง แต่เมื่อจางเลี่ยงและหลี่หมิงเปิดเผยระดับพลังของตนเอง ความเข้าใจในความแข็งแกร่งของสำนักของนางก็ถูก refresh อีกครั้ง ผู้อาวุโสล้วนเป็นระดับเทียนจุน เมื่อคิดถึงตรงนี้ หยุนหลิงเอ๋อก็รู้สึกว่าตนเองโชคดีจริงๆ ถ้าไม่ถูกอาจารย์รับเป็นศิษย์ในอนาคตไม่เพียงแต่จะสามารถแก้แค้นให้ปู่ได้ ยังมีโอกาสได้ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของโลกใบนี้ ในตอนนั้นเสียงหัวเราะเบาๆของท่านก็ขัดจังหวะความคิดของหยุนหลิงเอ๋อ เจ้ามาจากครอบครัวที่ยากจน อาจารย์จะมอบวิชาให้เจ้าอีกหนึ่งวิชา พูดจบสองนิ้วของท่านก็แตะที่หน้าผากของนาง ความทรงจำสายหนึ่งไหลเข้าสู่สมองของหยุนหลิงเอ๋อ หลังจากนั้นครู่หนึ่ง หญิงสาวก็ค่อยๆลืมตาขึ้น สัมผัสได้ถึงวิชาอันทรงพลังที่เพิ่มเข้ามาในหัว ก็เบิกตากว้างทันทีคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์แห่งความว่างเปล่านี้ แค่ฟังชื่อก็รู้แล้วว่าล้ำค่าแค่ไหน ท่านยืนกอดอก วิชานี้เหมาะกับเจ้ามาก แม้แต่มหาจักรพรรดิก็ทำอะไรเจ้าไม่ได้ โบราณกล่าวไว้ว่าเวลาคือผู้สูงส่ง มิติคือราชันคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์แห่งความว่างเปล่าฝึกฝนพลังแห่งมิติ ในโลกใบนี้ปัจจุบัน ผู้แข็งแกร่งระดับมหาจักรพรรดิก็ยังไม่สามารถหยั่งรู้ถึงพลังทั้งสองนี้ได้อย่างถ่องแท้ สามารถจินตนาการได้ว่า เมื่อหยุนหลิงเอ๋อเติบโตขึ้นจะไร้เทียมทานเพียงใด หยุนหลิงเอ๋อเมื่อได้สติก็รีบคำนับ ดวงตาที่แดงก่ำแสดงให้เห็นถึงความตื่นเต้นในใจ ท่านพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่านี่คือสิ่งที่เจ้าสมควรได้รับภูเขาทางทิศเหนือไม่มีใครอยู่ เจ้าสามารถไปเลือกถ้ำพำนักได้ตามใจชอบหยุนหลิงเอ๋อหลังจากคำนับอย่างตื่นเต้นแล้ว ก็หันหลังเดินออกจากตำหนักใหญ่ หาถ้ำพำนักที่มีลมปราณหนาแน่นที่สุด แล้วเริ่มบำเพ็ญเพียรคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์แห่งความว่างเปล่าที่สืบทอดมาในหัว เมื่อเวลาผ่านไป หยุนหลิงเอ๋อก็เริ่มเข้าสู่ขั้นพื้นฐาน กลิ่นอายบนร่างกายก็เริ่มเพิ่มสูงขึ้น ในชั่วลมหายใจ หยุนหลิงเอ๋อทะลวงผ่านสองระดับ ถึงระดับกายทิพย์ขั้นสมบูรณ์ในฐานะผู้มีพรสวรรค์ระดับ9ดาว บวกกับวิชาขั้นสุดยอด การทะลวงผ่านสองระดับก็ถือเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผล และในตำหนักใหญ่ที่รับรู้ถึงทุกสิ่งทุกอย่างของท่าน ก็ยิ้มเล็กน้อย ยกมือโบกเบาๆ ลมปราณระหว่างฟ้าดินก็หยุดชะงัก แล้วไหลมารวมกันที่หยุนหลิงเอ๋อ และหยุนหลิงเอ๋อเมื่อสัมผัสได้ถึง ลมปราณที่เกือบจะกลายเป็นของเหลว ในใจก็รู้สึกอบอุ่นขึ้นมาทันที หลับตาลงแล้วเริ่มบำเพ็ญเพียรอีกครั้ง กลิ่นอายที่เคยหยุดนิ่งก็เริ่ม เพิ่มสูงขึ้น ส่วนท่านก็ละสายตากลับ กระบองยาวสีเงินปรากฏขึ้นในมือ มังกรตัวนี้อาศัยอยู่ในอาณาเขตของข้ามา100,000 ปี ถึงเวลาเก็บค่าเช่าแล้ว จากนั้นร่างของท่านก็แวบหนึ่งมาอยู่บนท้องฟ้า ร่างหายไปอย่างกระทันหัน ปรากฏตัวอีกครั้งก็อยู่ระหว่างภูเขาสองลูก และเบื้องหน้าก็ปรากฏร่างมือหมา ร่างกายใหญ่โตกว่า100 เมตร ทั่วทั้งร่างมีแต่โครงกระดูก บนหัวมังกรมีเขาสีขาวคู่หนึ่ง ท่านยืนนิ่งอยู่ที่เดิม เจ้าตัวใหญ่นี่เท่ชะมัด ถ้าจับกลับไปเป็นสัตว์เทพอารักขาสิ่ง บารมีคงจะเพิ่มขึ้นเต็มเปี่ยม ท่านไม่ลังเลอีกต่อไป กลิ่นอายบนร่างกายระเบิดออกทันที สัตว์อสูรในวงในของเทือกเขากู่หลิงรับไปเต็มๆ ตัวที่อ่อนแอก็ล้มลงกับพื้นทันที ส่วนมังกรโบราณเบื้องล่างเมื่อสัมผัสได้ถึงความเคลื่อนไหวก็พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าทันที ร่างกายใหญ่โตราวกับภูเขา เมื่อเห็นฉากตรงหน้า ประกายในดวงตาของท่านก็ยิ่งสว่างขึ้น เจ้าตัวใหญ่นี่ยิ่งมองยิ่งถูกใจ ต้องลากกลับไปให้ได้ ปากมังกรค่อยๆอ้าออก เจ้าคือผู้ใด เหตุใดจึงบุกรุกเทือกเขากูหลิงของข้า ท่านเลิกคิ้วเล็กน้อยแล้วพูดขึ้น ที่นี่เป็นอาณาเขตของข้ามาโดยตลอด เมื่อไหร่กันที่เป็นของเจ้า เมื่อพูดคำนี้ออกมา มังกรโบราณก็ตกตะลึง แต่ในดวงตาก็ปรากฏแววอำมหิตขึ้นมาทันที ไม่ว่าเจ้าจะเป็นใครมาท้าทาย เช่นนั้นก็เตรียมตัวรับความตายได้เลย มังกรโบราณพูดจบก็ยกกรงเล็บยักย้ายขึ้นกำลังจะโจมตี แต่การกระทำกลับหยุดนิ่งกลางอากาศ ปากมังกรกว้าง เพราะท่านได้ยกเสาหยกขาวค้ำสวรรค์ในมือขึ้นแล้ว กลิ่นอายของศาสตราวุธระดับปฐพีแผ่กระจายออกไป ความว่างเปล่าก็เริ่มสั่นไหว และเมื่อเสาหยกขาวค้ำสวรรค์ระเบิดกลิ่นอายออกมา ก็ทำให้กองกำลังจำนวนมากตกใจทันที ห่างออกไปหลายหมื่นลี้ ในวังมังกรใต้ทะเล หญิงสาวสวยสะคราญคนหนึ่งลืมตาขึ้น สีหน้าก็กลายเป็นเคร่งขรึมทันที กลิ่นอายระดับมหาจักรพรรดิหรือว่าเจ้ามังกรตัวนั้นทะลวงผ่าน แต่ทำไมยังมีกลิ่นอายของศาสตราวุธระดับปฐพีด้วย ในฐานะผู้ปกครองเขตต้องห้ามทั้งห้า นางย่อมรู้ดีถึงไส้ในของมังกรโบราณ เบื้องหน้าของหญิงสาวปรากฏกระจกทองแดงบานหนึ่ง บนผิวกระจกที่เรียบเนียนปรากฏฉากของเทือกเขากู่หลิง มองดูร่างของท่านที่ยืนถือง้าวอยู่ สีหน้าก็เปลี่ยนไปอย่างประหลาด นี่คือใครไม่ใช่แค่หญิงสาว ผู้มีอำนาจที่สังเกตการผ่านวิธีการต่างๆ ต่างก็เกิดคำถามขึ้น และท่านก็สัมผัสได้ถึงการสอดส่องของใครบางคน ค่อยๆเงยหน้าขึ้น ดวงตาที่แหลมคมมองไปยังที่ไกลๆ ทันใดนั้นกระจกทองแดงตรงหน้าของหญิงสาวก็เริ่มสั่น จากนั้นก็แตกออกเป็นรอยร้าวเศษกระจกก็กระจัดกระจายไปทั่วพื้น หญิงสาวเมื่อได้สติก็ร้องอุทานออกมา บนใบหน้าก็ปรากฏแววเสียดาย แต่ก็ได้แต่เก็บซากกระจกโบราณอย่างขุ่นเคือง กระจกโบราณถึงแม้จะล้ำค่า แต่ก็ไม่สามารถไปหาเรื่องกับมหาจักรพรรดิได้ และในขณะนี้ทั่วทั้งทวีปเทียนเสวียนก็มีเสียงอุทานดังขึ้นไม่หยุด คนที่ใช้ศาสตราวุธสอดส่องยังดี อย่างมากก็แค่สูญเสียอาวุธ แต่คนที่ใช้วิชาลับสอดส่องกลับแย่ ผู้ที่มีพลังบำเพ็ญสูงถูกสะท้อนกลับจนบาดเจ็บสาหัส ผู้ที่มีพลังบำเพ็ญต่ำก็เสียชีวิตคาที่ และเมื่อท่านสัมผัสได้ว่าสายตาที่สอดส่องหายไปแล้ว ถึงได้หันความสนใจกลับไปที่มังกรโบราณอีกครั้ง จะยอมจำนนหรือจะตาย เลือกเอาเองเถอะ มังกรโบราณนิ่งเงียบ คนตรงหน้าเป็นมหาจักรพรรดิของจริง แถมในมือยังมีศาสตราวุธระดับปฐพี ไม่ต้องพูดถึงตัวเองเลย แม้แต่เขากับนางนั่นร่วมมือกันก็เปล่าประโยชน์ เมื่อคิดถึงตรงนี้ มังกรโบราณก็เก็บกรงเล็บ เสียงทุ้มต่ำค่อยๆดังขึ้นคารวะมหาจักรพรรดิ กู่ซิวข้ายอมจำนน เมื่อเห็นร่างมหึมาที่ก้มหัวอยู่ตรงหน้า ท่านก็เผยรอยยิ้ม กลิ่นอายบนร่างกายก็หายไป เก็บเสาหยกขาวค้ำสวรรค์อย่างเสียดาย ครั้งนี้มาเพื่อจะลองใช้อาวุธเทพชิ้นนี้ แต่ตอนนี้อีกฝ่ายยอมจำนนแล้ว ตัวเองก็ไม่สะดวกที่จะลงมืออีก ในขณะเดียวกันเสียงของระบบในหัวก็ดังขึ้น ยินดีด้วย host ที่สามารถสยบสัตว์เทพอารักขามังกรโบราณได้ด้วยตัวเอง รางวัลคือเส้นชีพจรยานระดับสวรรค์9เส้นศาสตราวุธโบราณ2ชิ้น โอกาสสุ่มรางวัล2ครั้ง ได้ส่งมอบแล้วเมื่อได้ยินเสียงนี้ในหัว ท่านก็ตกตะลึง ออกมาหาพาหนะก็สามารถกระตุ้นภารกิจของระบบได้ เส้นชีพจรยานเหล่านี้มาได้ถูกเวลาจริงๆ เมื่อคิดถึงตรงนี้ดวงตาของท่านก็เปล่งประกาย ที่แท้ระบบนี้ยังมีภารกิจลับอยู่ด้วย ดูเหมือนว่าตัวเองจะสามารถออกไปเดินเล่นได้บ่อยขึ้น กระตุ้นเนื้อเรื่องลับบางอย่าง ในขณะนี้เสียงของระบบดังขึ้นอีกครั้งโฮสต์โปรดทราบ พบศิษย์ที่มีพรสวรรค์ระดับ10ดาวปรากฏตัวอยู่ใกล้ๆ โปรดรีบไปรับตัว รางวัลภารกิจคือการ์ดอัญเชิญระดับสูง2ใบ ต้นชาติประสู้3ต้น โอกาสสุ่มรางวัล2ครั้ง สิ่งอำนวยความสะดวกของสำนักจะได้รับการปรับปรุงแบบสุ่ม เมื่อได้ยินรางวัลอันหรูหราที่ระบบให้มา ท่านก็เบิกตากว้างทันที แล้วเรียกมังกรโบราณว่า เราไปที่รอบนอกกันก่อน พูดจบก็บินไป กู่ซิวพยักหน้าแล้วร่างก็ย่อส่วนลงอย่างรวดเร็ว ในพริบตาก็กลายเป็นร่างมนุษย์ แล้วรีบตามร่างของท่านไป เมื่อพวกท่านปรากฏตัวอีกครั้ง ก็มาอยู่บนยอดเขาแห่งหนึ่งแล้ว มองลงไปยังคน3คนที่อยู่ด้านล่าง ระดับเทพแปลง2คนระดับจิตวิญญาณ1คน และหูเชียนเสวียที่กำลังสนทนากับผู้อาวุโส2คนอยู่